โรงเรียนบ้านห้วยทราย ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 6 โรงเรียนบ้านห้วยทราย เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่ 20 ตารางวา ผู้บริหารคนปัจจุบัน นายเฉลิมพล ตุมาแก้ว ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้ ตั้งแต่ 21 ธันวาคม 2549 ถึงปัจจุบันเป็นเวลา 10 ปี ท่านผู้บริหารได้ให้ความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนระดับประถมวัยซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการศึกษา ได้จัดให้มีอาคารเรียนซึ่งแยกออกมาจากอาคารประถมและมัธยม ซึ่งเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมต่างๆ ท่านผู้อำนวยการได้ให้บุคลากรของโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานต้นสังกัดโดยตลอด ท่านจัดหาบุคลากรที่สอนระดับชั้นประถมวัยตรงตามสาขาวิชา และจัดหาครูพี่เลี้ยงช่วยสอนให้ครบทั้งชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านห้วยทรายเข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ตั้งแต่รุ่นที่ 1 โดยโรงเรียนได้ผ่านการประเมินเพื่อเข้ารับตราพระราชทานทั้งสองครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2555 ครั้งที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2558 สนามเด็กเล่นของโรงเรียน เป็นสนามเด็กเล่นที่ร่มรื่น ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่คือ ต้นฉำฉา ให้ร่มเงากับเด็ก เวลาเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งเหมาะกับการสร้างสนามเด็กเล่นตามรอยพระยุคลบาท โรงเรียนบ้านห้วยทราย มีผู้บริหารและครูในโรงเรียนเห็นชอบในการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ สนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาท ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โดยบุคลากรทุกคนมีส่วนในการดูแลรับผิดชอบ และจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัย และความสนใจของนักเรียน บ้านต้นไม้ สำหรับกิจกรรมฝึกประสาทสัมผัส รับรู้ ปีนป่าย ไต่ ลื่น ทรงตัว หมุนตัว เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกายที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ของสมอง สระว่ายน้ำ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริม กิจกรรมทักษะชีวิต ดูแลความปลอดภัยทางน้ำ และกิจกรรมฝึกความคิดรวบยอดทางวิทยาศาสตร์ และพื้นฐานคณิตศาสตร์ ผ่านการเล่นน้ำ เล่นทราย
มันเป็นรถอันมันเป็นรถนะ
บ้านดิน ศิลป์สร้างสรรค์ ได้ส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และเสริมสร้างจินตนาการผ่านการเล่นดิน ปั้น วาดสีน้ำ และงานหัตถกรรม เช่น งานการสาน การร้อย การพับ ตัด และปะ ห้องสมุดลิง ได้ส่งเสริมให้เด็กได้อ่านหนังสือร่วมกัน พัฒนาทักษะทางภาษา การฟัง การพูด และการอ่าน โรงเรียนบ้านห้วยทราย ได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกกับการจัดกิจกรรมสำหรับฝึกทักษะอาชีพ การเพาะปลูกผักสวนครัว และการนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้ ลานเล่านิทาน ส่งเสริมสำหรับกิจกรรมฟังนิทาน อ่านหนังสือร่วมกัน เล่นบทบาทสมมุติ การแสดงละคร และกิจกรรมที่เสริมสร้างพัฒนาการทางภาษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แสดงเป็นหนูน้อยหมวกแดงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาแสดงเป็นคุณยาย
ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถสนับสนุน โครงการโรงเรียนต้นแบบ การพัฒนาสนามเด็กเล่น หลักการพัฒนาสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาท และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน